สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำบ้านเล็กๆนะครับ สำหรับเอาชีวิตรอดนะครับ แล้วแต่นะว่าใครจะเอาบ้านหลังนี้ไปใช้หรือ เอาไปสร้างแบบ สวยๆนะครับ แต่บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่เล็กที่สุดเท่าที่ผมสร้างมานะครับ ผมได้โมเดลบ้านนี้มาจาก ซีลอสเกมเมอร์นะครับ ผมไปดูพี่เขาทำมานะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมครับก็คือไม้สแลบนะครับ แล้วก็บันได และกระจกประตู แล้วก็ แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ จะไปเริ่มทำไกลๆครับ แล้วก็วางคุณผู้ชมออกไป 1 2 3แล้วก็ปิดหัวครับ แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ คุณผู้ชมเห็นมุมตรงนี้ไหมครับ มุมตรงนี้ครับให้คุณผู้ชมวางไม้ขึ้นไป1บล็อกนะครับ แล้ววางกระจกครับ ในนี้ก็เอาสแลบวางไว้ บนนี้นะครับ หลังทับไปโอ้ย วางทับไป1บล็อกนะครับ อีก1ชั้นนะครับ เสร็จแล้วนะให้คุณผู้ชมเดินมาในบ้านครับขุดลงไป1บล็อกนะครับ แล้วเอาเตียง แล้วก็เตานะครับ แล้วก็กล่องคราฟนะครับ ให้คุณผู้ชมวางอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็วางเตียงลงไปครับ แล้วก็เอาประตูขึ้นมานะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ผมลงคลิปช้า เพราะว่าไม่ค่อยมีเน็ตนะครับ ไม่ได้เติมตังค์นะครับ แล้วก็ ให้คุณผู้ชมวางบันได ตรงนี้ครับ แล้วก็วางสแลบไว้ข้างๆนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของหลังคานะครับ แล้วคุณผู้ชมก็เข้าไปในบ้านนะครับ แล้วหยิบเคสขึ้นมา หยิบกล่องขึ้นมาครับ แล้วเนี่ยมายืนตรงหัวนอนนะครับ แล้วก็ขุดไป1บล็อก แล้วก็วางกล่องครับ เอาท็อตมาวางไว้บนหัวนอนนะครับ มันจะได้สว่างสว่างนะครับ ต่อไปนะครับให้คุณ เอาสแลบไปวางไว้บนนี้นะครับ เพราะผมวางไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมครับเอาไอ้นี่ครับที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับ มาปิดไว้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้สแลบวางนะครับ มันก็ จะเปิดกล่องไม่ได้นะครับ ต่อไปให้คุณเนี่ยเอารั้วขึ้นมาครับ แล้วก็วาง รอบๆบ้านเลยครับ วางแบบตรงเสาบ้านนะครับ แล้วเอาท็อตขึ้นมาวางไว้ทุกมุมเลยนะครับ รอบๆบ้านเลยนะครับ ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านเล็กขนาดจิ๋วนะครับ ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ